ครบยัง
ครบแล้ว
ครบแล้วห้ามเลิกนะ
จะล้างให้มันเสร็จเร็วหรือว่าจะล้างให้มันช้าลงลูก
ไอ้คิกก๊อป ของดีเนาะใครก็ไม่อยากชอบลากเลยนี่มาออกกำลังกายกันพวก
เออมาทำกับเลซ่าห้าหมื่น ฮัลโหล เป็นไรอ่ะอู้ฟูน้องนั่งลงเลยใครใส่เสื้อให้หนูใครแกล้งหนู
ประกาศนะครับผมก็ตอนนี้รับสมัครเมียเพิ่มหนึ่งอัตรา
สวัสดีนะคะยังไม่ได้เปิดช่องเปิดช่องให้หน่อย
คุณสมบัติ มหาลัย สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับ Baiyok Strory
คือว่าไม่มีอะไรมากก็คือว่าจะ
ไม่มีอะไรก็ไม่มีอะไร
เออไม่มีอะไรก็ไม่มีอะไรโอ๊ย
พนักงานล้าง
พนักงานล้างช่วยจะล้างให้มันเสร็จเร็วหรือว่าจะล้างให้มันช้าลงลูกวันนี้นะคะหยกก็จะมาล้างรถนะคะก็คือล้างทุกคันเลยพอดีว่าขับประมาณสองรอบล้างตลอดอันนั้นขับประมาณสามสิบรอบไม่เคยล้างเลย
ไอ้คิกก๊อป คิกก๊อป
ให้แต่หยกล้างทำไมไม่รู้จักล้างเองบ้างให้เมียตลอด
สวัสดีครับ ผมชื่อแซมมี่ครับผมเป็นหมานางโง่ที่ผู้ทำอะไรผมก็ทำตามครับ
พี่เลพี่เลหยกหยกมีอะไรมาให้ด้วย
ฮะ เมียน้อย
อ่ะถือปาดเอะอะเมียน้อยเอะอะเมียน้อย
ของดีเนาะใครก็ไม่อยากชอบเนาะ ผู้ชายชอบที่สุดก็เมียน้อยนี่แหละใช่ไหมครับทุกคนไม่อยากจะบอกครับเพื่อนๆรถเรารถเรารถเรารถเขารถเขารถเขารถเรารถเขาผ้าขาดหมดเลย
เอาไปรถเผื่อจะได้อีกคันหนึ่ง
เฮ้ย
อันนี้คือมัดแตง จี ที ห้าจุดศูนย์
อืม
ห้าร้อย เป็นไรหน้าเป็นไร อันนี้ยิ้มตลอดพี่โดนตีซึมเลยสมน้ำหน้า พ่อมันได้ไหมเอาพ่อมันได้ไหม
มากเอา
เฮ้ย
เอา
หลูบเลซ่า
กูพูดมึงทำให้กูโดนบ่นด้วยนะผู้
เฮ้ยอ่ะทุกคนก่อนที่จะไปให้พี่เลล้างรถนะคะใช่ไหม
กูเหรอ
ก็มีเกมมาแนะนำก็คือสวีทโบนัสซ่า
โอ้ยสบายแตกเลยคูณโคตรเยอะเลยพี่เล่นเป็นไง
X มัด อันเนี้ยหยกจะซื้อสปินเองนะสิบสปินหกร้อยบาท
กี่บาท ทำไมซื้อสปินมันดียังไง
ให้มันหมุนเองแล้วยังได้โบนัสง่ายด้วยกว่าที่เราเล่นเอ้งแล้วเราก็ปล่อยให้มันหมุนไปเรื่อยๆแค่นั้นเอง
โอ จริงดิ
สบายมาก
คือไม่ต้องเล่นอะไรเลยรอรอดูอย่างเดียวเลย
คอยดูนะเราลงทุนไปหกร้อยแล้วมันจะได้คืนเท่าไหร่
อันนี้คือรอมันเล่นอย่างเดียวเลยเหรอเราไม่ต้องกดเลยทำไมมันคูณเยอะขนาดนั้นยี่สิบสี่เลยเหรอ
ใช่ใช่อันนี้รอมันเล่นอัตโนมัติ แถมมีโบนัสด้วย
เชี่ยโอ้คูณทีพันห้าเลยเหรอพี่ลองไปเล่นบ้างมันง่ายๆเถอะวะ
add ไปที่ ไลน์ แอทแปดแปด
อ่า
เอ จี อันเนี้ยหยกลงหกร้อยได้เมื่อคืน
แล้วแต่
หนึ่งพันหกร้อยตอนนี้นะคะทางเว็บก็ยังมีโปรโมชั่นต้อนรับสมาชิกใหม่รับโบนัสทันทีฟรีไปเลยนะคะเช่นเราเติมเครดิตหกร้อยเราจะได้เครดิตเจ็ดร้อยยี่สิบเพื่อใช้ในการซื้อสปินนะคะทุกคนและสำหรับลูกค้าเก่าไม่ต้องน้อยใจไปเลยถ้าบอกแอดมินว่ามาจากช่องหยกรับโบนัสทันทีอีก
อ๋อ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย
ดีดีเดี๋ยวต้องลองเล่นมันแตกง่ายชอบชอบ
และนอกจากนี้นะคะยังมีเกมอื่นๆที่เล่นง่ายๆนะคะลองเข้าไปสมัครเล่นกันดูได้เลยนะคะที่ ไลน์ แอท แปดแปดแปด เอ จี นะคะอย่าลืมว่ามีแอดนำหน้าด้วยนะคะทุกคนป่ะงั้นเราไปล้างรถมอเตอร์ไซค์กันต่อเลยพี่เลช่วยหยกล้างนะ
ช่วยถือกล้องก็ได้
<laughs> ทำไมไม่ช่วยหยกล้างหน่อยเหรอ
อืมขี้เกียจพี่ว่าไอ้อูฟูกระโดดขึ้นรถแน่นอน คิดผิดแล้วแหละ ที่เอามันมา น่ะเห็นไหมมันก็กระโดดเงี้ยดูมันก็กระโดดชนรถอีกคอยดูคอยดูสีรถก็ถลอกนะคอยดูสีรถก็ถลอกนะเห็นไหม
โอ้โห
เห็นไหม
เราต้องเอามันเข้ากรงก่อนใช่ไหม
เออเอามันไปเข้ากรงตามเข้าไปก็ปี้ พังหมดบ้านมีหมาทุกคนมีลูกมีลูกมีหลานบอกหลานอย่าเลี้ยงหมาครับผมบ้านอูฟูครับผมบ้านอูฟูราคาครึ่งแสนครับผมดูครับผมละดูดูหลังคาบ้านอูฟูครับสุดดีกว่าบ้านเราอีกครับคนดูครับผมหญ้าอันเขียวชะอุยชะอุยของผมตอนนี้มีแต่ลายตีนลายอะไรอูฟูลายบักแซมมี่กัด
ไม่อยากจะบอกครับทุกคนรถเขาเราก็ล้างครับผม
รถเขาเราล้างเหรอ
รถเขาเราก็ล้าง
อืม
คือ
มันมีแต่รถเขาเราเท่เลย
อันนี้สโลแกนรถเขาเราล้าง
เออดีดีถือว่าดี
มาจอดในบ้านนี้ล้างทุกคันค่ะ
สุดยอด
แต่ว่าพี่เลไม่เป็นคนล้างนะหยกเป็นคนล้าง
สด
พี่เลเป็นคนขับหยกเป็นคนล้าง
อืมคันนี้บอกแจ็คกรชคนขับ
เออพี่แจ็คไม่ยอมล้างเลยน้ำมันก็ไม่ยอมเติม
อืม เออด่ามัน
ตอนเอาไปอ่ะน้ำมันอ่ะเต็มถัง
เออรถล้างอย่างดี
ตอนกลับก็คือแบบ ต้องขี่รถไปเติมน้ำมันต้องสุ่มเสี่ยงด้วยว่าจะเจอตำรวจจับไหม
เออ เออ
ต้องเสี่ยงด้วยว่าจะน้ำมันหมดกลางทางไหม
เออด่ามันเลยบักแจ็คกรชบอกฮุบโอ้มีลูกมีเมียยิ่งตัวดีเลยบักฮาเนี่ยโอ้ประธานกลุ่มไอ้กลางเต็นท์ที่ไหนนั่นเนี่ยอ้าว
ออกไม่ได้ไงวะ
หยุดเลยหยุดเลยมันจะกระโดดขึ้นรถเนี่ยทุกคนบ้านผมแบบอุดมสมบูรณ์ไปด้วยนกกาไก่ ดูนกนกครับทุกคนเนี่ยรังแล้วมันก็จะชอบร้องคีบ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 หาแม่อูฟูก็จะมาพยายามขึ้นโอ้นี่ไงรูมันเฮ้ยรูโอ้โหดึงมาดึงมาดึงมา โอ้โหอย่าออกมาอย่าออกมา ฮะ
มันจะเห็นเห็นไหมนั่นน่ะ
ถือถือไว้ถือไว้เดี๋ยวพี่เอาใส่คืน
ดูดูหาเรื่องให้มันแล้วน่ะนะเอาไม่อยู่นิ่งแล้วน่ะเห็นไหมตาโถโลอยู่เนี่ยตาโถโลอยู่
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
อย่าให้หลุดนะหลุดมึงตายนกกูตายแท้ๆมือนี้
หยุดอูฟู
ล้างไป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 ครับก็บ่ได้ครับได้กลับมาล้างซิวะ เฮ้ยเนาะงึดไหลาย ฉันมาทำอะไรที่นี่เลย
มาพูดมา
ไปยังพี่แล
เออ
ไปเอาผ้ามาเช็ดน้ำเร็ว
ฮะ
ไปเอาผ้ามาเช็ดน้ำ
เช็ดทำไมอ๋อไอ้ดิลากเลยนี่มาออกกำลังกายกันพวกนี่มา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 ดูครับผมเดี๋ยวผมเอาตุ๊กตานี่ล่อมันล่อเออเออ มาฟูมา มาฟูมาเออ ไอ้กระโดด ฟูมาอ่ะไงดีใครเขาเคยเขาก็ล้างชุดสีก่อนละวะโอ้มีเมียก็เมียโง่โอ้ลูกกูจะสอนยังไง
ล้างแล้วข้างหน้า
ล้างชุดสีก่อนมันไปล้างดินแล้วก็มาเช็ดสีเช็ดอะไรมันก็เป็นรอยขูดดีโอ้
ล้างแล้วข้างหน้า ไม่เป็นไรเราทำไม่ได้
อย่าหาทำนะครับทุกคนเรื่องโง่ๆฉลาดเรื่องฉลาดนี่โง่
เต้าเต้า
พูดนู่นนู่นนู่นไป
Run.
ไปกูไปไป แค่นี้เลยฟู โอ้ไรวะฟู่อ่ะต้องผูกเอวฟู่ผูกคอมันเจ็บโอ้โหไส้แตกอีกแล้วครับผมไส้แตกอีกแล้วอูเชียวทิ้งเราตุ๊กตาตัวนี้กูขี้ข้านเก็บเนี่ยตื่นเช้ามาเก็บเนี่ยขาวดื้อทั้งคู่เอาไปโพส
อะไรคือโพด
ทิ้งไว้กลางทาง
เบยมาทิ้งไว้กลางทางเล่ไปเอาผ้ามาช่วยล้างเลย
อืมอย่าทำ
เป็นผ้าหมดแล้วเนี่ย
อ่ะ นี่ตัวนี้ อย่าทำให้มันถลอกสิ
แอมอยู่ในซอง ระวังบาดมือนะบอกตัวเองเนี่ยระวังบาดมือนะ
โอเคเนี่ยดูไว้นะฮะน้องๆยอดไหมใครคือพ่อบ้านตัวจริงน้องก็รู้กันอยู่บอกว่าล้างข้างบนก่อนชุดสีก่อนค่อยไปล้างข้างล่างโว้ยกระโดดถีบเลยฟู่แม่มึงแม่มึงเนี่ยปึกครับฟู่ปึกคือมึงแหละฟู่ดูหน้าดูอะไรกันครับเนี่ยอืม
ใช้เมียละ ของไปไหนไม่ได้ปล่อย
อืมอืมอืมดื่มชอบกัดน้ำต้องงี้แหละดูน้องไปไหนไม่ได้ถ้าพี่อยู่ไหนน้องคืออยู่นั่นไอ้กะปิ
พี่เลไม่สนใจทำลายไฟลิ่งอาสาใหม่เหรอ
ทำลายแอร์แฟริ่ง อาร์ สามเหรอแพงเลยเออสามสี่หมื่นไว้ทำทีหนึ่ง
เมื่อไหร่จะไปลงสนาม
โควิดเฉยๆไม่งั้นป่านนี้พี่เป็นนักแข่ง MotoGP ไปเรียบร้อยแล้ว MotoGP ไม่รู้ไม่รู้ยังไม่มีใครแจ้งเข้ามาเลยไม่รู้ว่าถ้าถามกว่านี้จะเลิกให้สัมภาษณ์แล้วนะกูบอกฮุฉีไม่เอ้ยบอกซัว
อันนี้ด่าใครอ่ะ
บอกฮุฉีเอ้ยอ่าหรือคนนี้ให้ผู้อื่นดำรงตำแหน่งแทนตากูสั่งไม่รู้อ่ะไม่รู้อ่ะ บอกฮุฉีนะพูดนะโอ้โห กันสะบัดโคตรสุดอะครับกันสะบัดตัวท็อปเลยครับนี่มาติดครับคือแบบสุดอะเหมือนถ้าเป็นของแต่งก็ rare item เลยนะครับผมเนี่ยถ้าใครใส่นี่คือต้องแบบหล่อรวยแบบพี่อะน้องคันนี้มีคันเดียวในโลกนะครับน้อง รถพี่ยอดไหมล่ะเพื่อนๆดูดิครับเพื่อนๆไม่อยากจะบอกครับเพื่อนๆนี่ถูไปถูไปครบยัง
ครบแล้ว
ครบแล้วห้ามเลิกนะ
ไปที่รักมือ
อืม เดี๋ยวพี่ฉีกกันเอาพวกเอา ไอ้พวกตัวนี้ ดูครับผมทุกคนมันจะปีนขึ้นไปเอาให้ได้เลยอ๋อเสร็จแล้วเหรออาสาทำไมมันล้างง่ายจัง
มันคันเล็กกระทัดรัดคิ้ว
มันคนมักง่ายหรือเปล่ามันก็เลยเสร็จง่ายเบื่อแล้วอะล้าง ซี บี อาร์ อยากล้าง วี โฟร์ บ้างอะล้าง Triple R ปะล่ะยกอยากล้าง Triple R ไหม
ไปยิงก็ต้องมาล้างใช่ไหม เออเป็นรอยดำๆอ่ะ
ฮะ ฮะยังมาต้อยตำรวจไม่ยอมซ่อมรถไม่มีเวลาจับแต่โจร
บอบอคือเนี่ยบิวอา
มันจับแต่โจรนี้ไม่มีเวลาซ่อมรถ
จะพังจะดีก็อยู่ที่ช่างนะคะแต่ถ้าซ่อมกับช่างคนนี้พังอย่างเดียวครับผม
เห็นไหมนี่น็อตตัวนี้ไม่แล้วน็อตตัวนี้หลุดที่หลุดนี่
อืม
สุดไหมเห็นไหมช่างเลนนี้แบตเตอรี่น่าจะพังนะครับเดี๋ยวสตาร์ทรถดูก่อน
ติดอยู่
ยกสตาร์ทแล้วเหรอ
ยัง ทางบ้านมีนกน้อย
อะไรนะ
มันเป็นอย่างอะไร พี่เลวพูดอะไร
เข้าท่อ
<laughs> น้องคานเหรอลูก
ดูน้องดูน้องน้องดูน้องนะ ดูน้องดูน้องสังเกตน้อง พอพอได้ชาร์จแบต
อ้วกอะไรวะแม่
ทำหน้าโง่ให้ไรวะ รายการครับเนี่ย
ฟูไม่โง่นะครับแค่ฟูไม่ทำเฉย
อ่ะ
ยูฮู รอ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 และก็ล้างรถจนเสร็จจะเช็ดรถนะตอนนี้
เห็นไหมแน่นปัก
เดี๋ยว
การทำรถแต่มันต้องทำให้ดี
เอ่อ ช่างปกติคิดค่าแรงกี่บาทนะ
ประมาณห้าหมื่น
What What the fuck อันนี้ปกติคิดห้าหมื่น
ปกติคิดว่า ห้าร้อยพอ
เออมาทำกับเลซ่าห้าหมื่น
ไม่ใช่
แพงเพราะอะไรยังไม่รู้เลย
ห้าหมื่นเพราะผมไม่ได้ทำมักง่ายนะรถผมเองผมยังไม่ทำเลย <laughs> มันแพงเพราะว่ารถผมเองผมยังไม่ทำเลย
สุด
แต่ตอนนี้ทำเองทุกอย่างแล้ว
เดี๋ยว
เก่งไงทุกวัน อ้าว ทำไมมันเป็นแบบนี้
บ้าเหรอเขาใส่อย่างนี้
นี่
เขาใส่อย่างนี้
อ๋อ
ก็พาอย่างงงไปด้วยเนาะณจุดจุดนี้ขอปิดคลิปเลยเลยกันเพราะมันยาวเกินไปแล้วไม่เสร็จง่ายหรอกสามคัน
อ๋อ ดู
สองชั่วโมงครึ่ง
ขาดหมดแล้ว ขาดหมดแล้วสายยางกู
พัง พัง
กูไหม
เอาโอเคนะคะคลิปนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe Baiyok Strory ด้วยแล้วก็สำหรับใครที่เคยกดติดตามแล้วให้กดยกเลิกติดตามแล้วก็กดติดตามใหม่แล้วก็กดกระดิ่งนะคะเพราะว่าตอนนี้ YouTube กดเยอะเหลือเกินนะทุกคนก็คือบางคนคือไม่แจ้งเตือนอะไรเลยต้องเข้ามาดูบางคนก็ทักมาถามหยกหยกบอกอ้าวหยกก็ลงคลิปแล้วนะแต่ไม่เห็นเองก็คือว่า YouTube มันบั๊กมันบั๊กหรือมันปิดกั้นนี่แหละใครที่อยากเล่นเกมนะคะก็ add ไปนะคะ แอด แปดแปด เอ จี นะคะอย่าลืมว่ามีแอดนำหน้าด้วยนะคะบอกว่ามาจากช่องหยกรับโบนัสไปทันทีเลยสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายเร็วบ๊ายบาย บ๊ายบายฟัก เอาฟัก เอาปะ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 